สวัสดีครับ นี่คือโรนินทีวี
สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์สุทธิพงษ์ ใยฝ้าย หมายเลข 38 ตำแหน่งกองหน้า สโมสรภูเก็ต FC ครับ ครับก็ใน ระยะเวลาประมาณ 2 ปีนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับภูเก็ต FC นะครับ ก็ ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ที่ได้เข้ามาอยู่ในภูเก็ต FC ก่อนหน้านั้นก็ เคยเล่นอยู่ภูเก็ต ในระยะเวลาหลายปีนะครับ ก็คือตั้งแต่เด็กแล้วก็มาฝึกฟุตบอลอยู่ที่มูลนิธิบ้านฟุตบอลนะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปฝึกฝนแล้วก็ไปเรียนรู้ที่นั่นนะครับ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ถือเป็นการเริ่มต้นที่ เด็กคนอื่นไม่ใช่ว่าจะมีง่าย ๆนะครับ แล้วก็ ในระดับเยาวชนก็เล่นของภูเก็ตมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ กีฬา นักเรียนนักศึกษา กีฬาเขตการศึกษา รวมไปถึงกีฬาระดับประเทศถึง Prime Minister นะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับก็ได้เข้ามาสู่ทีมฟุตบอลอาชีพอย่างสโมสรภูเก็ต FC นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น กับสโมสรนี้ด้วยนะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับสโมสรภูเก็ต FC นะครับ ที่ให้โอกาสสำหรับผมนะครับ ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวันของภูเก็ต FC ในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ก็ที่สำคัญก็มีโค้ชมีผู้บริหารแล้วก็มีพี่ๆนักฟุตบอลนะครับ ที่คอยให้การช่วยเหลือมาตลอด คอยแนะนำตักเตือนบอกกล่าวในสิ่งที่เราทำผิดหรือว่าในสิ่งที่เรายัง เรียนรู้ไม่ถึงนะครับ ก็ได้พี่ๆเขาช่วยไว้เยอะครับ
แพ้ พ่ายศักดิ์ศรีชีวิตของเรา แต่หากว่าเธอต้องการเพื่อนกอดคอแล้วปลุกใจให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองบนฟ้าแล้วเพียงหลับตา เราไม่มีวันยอมแพ้
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลภูเก็ต FC ทุกคนนะครับ ในทุกๆนัดที่เรามีการแข่งขันนะครับ ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับ ได้ มาร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเตะภูเก็ต FC นะครับ ในส่วนของผมซึ่งเป็นเด็กภูเก็ตก็ จะพยายาม เค้นฟอร์มของตัวเองนะครับ เพื่อให้ ชาวภูเก็ตทุกคนนะครับ ได้ ภูมิใจกับ การที่มีนักเตะภูเก็ตอยู่ในทีมภูเก็ต FC ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ใจ ศรัทธาของเราไม่มีวันแพ้พ่ายศักดิ์ศรีชีวิตของเรา
ขอบคุณสาวกโรนินทุกคนที่ติดตาม พบกันอาทิตย์หน้า Ronin TV